สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามให้เนาะ แล้วก็เข้ามาดูคลิป คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ เพิ่งมาทำคลิปแรกนะคะ วันนี้งานเยอะนะคะ งานเยอะเนาะ ก็ไม่ได้มาทำตอนเช้านะคะ ก็งานเยอะก็เลยทำงานเนาะนะคะ เพราะเราหาเช้ากินค่ำก็ต้องทำงานนะคะ เพราะ YouTube มายเลิฟ เจ เจ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนคนอื่นเขาเนาะนะคะ ยอดวิวยอดอะไรมันก็มีคนดูน้อย จะหวังรายได้นะมันคงช้าใช่ไหมคะ มายเลิฟ เจ ต้องเอางานหลักเป็น เป็น เป็นหลักนะคะ เอางานประจำเราเป็นหลักเนาะ คลิปนี้ก็มาทักทายทุกคนละค่ะที่เข้ามาติดตามกันเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ลุงป้าหรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ วันนี้ก็ได้ดูข่าวไม่เยอะค่ะ แต่ก็อยากจะมาเล่าข่าวเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ได้ไปดูของนะคะ ช่องนานาที่เขาออกมาพูดถึงครอบครัวของเขานั่นแหละเนาะ แล้ววันนี้ก็มีคำยืนยันจากน้าผู้หญิงเนาะที่บอกว่าครอบครัวเขามีปัญหา เพราะคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ยุแยงตะแคงรั่ว บอกให้คำมั่น ให้สัญญาจะเอาคนคนนั้นลงมาอยู่ ลงมาฝรั่งเศสด้วยอะไรประมาณนี้เลยทำให้ครอบครัวมีปัญหา ตอนแรก มายเลิฟ เจ เจ เข้าใจว่าเขาแค่ทำคอนเทนต์กันนะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็เข้าไปดูช่องของเป็นผู้เป็นพ่อของน้องนะคะ มายเลิฟ เจ ก็เข้าไปดูมาหลายคลิปอยู่เนาะ คือเขาไปทำงานที่ที่บ้านเกิดเขานะคะเนาะ ที่หมู่บ้านที่เขาเกิดนะว่างั้นเถอะนะคะ ก็ไปทำที่สวนยาง เขาก็เล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็พูดถึงรักภรรยา คิดถึงภรรยาของเขา มายเลิฟ เจ คิดว่าเขาทำคอนเทนต์กันก็เลยไม่ค่อยสนใจ แต่ก็เห็น YouTube หลายๆท่านเอามาพูดอยู่เนาะนะคะ YouTube ฝั่งที่อยู่ว่าเป็น เอฟ ซี ลุงนี่แหละค่ะ ก็เห็นพูดกันหลายช่องอยู่ แต่ว่าในส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ ก็ยังไม่เชื่อ เพราะว่าเราเราคิดว่าเขาต่างคนต่างทำงานกันนะคะ แต่มันมีคำคำพูดอยู่คำหนึ่งของผู้เป็นแม่ที่พูดในไลฟ์สดเขานั่นแหละค่ะนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาไปซื้อกับข้าวมา ว่าจะไปนั่งกินกับคนคนหนึ่ง ทุกคนคงได้ยินนะคะ คนคนนั้นก็คือบ้านอยู่ใกล้ๆเขานั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าเป็นช่างนะคะเนาะทุกคนก็คงรู้นะ เพราะเขาว่าเขาว่าจะไปกินซื้ออาหารมาจะไปนั่งกินด้วยกัน จะไปกินจะไปกินด้วยกันว่างั้นเถอะ แล้วพอดีว่านะคะ อะไรเกี่ยวกับแม่เขานี่แหละเขาก็เลยตัดสินใจมากินกับพ่อแม่เขานะคะนะในช่วงนั้นนะที่เขาพูดกันนะคะ มายเลิฟเจเจจำไม่ได้เพราะมายเลิฟเจเจดูมานานหลายวันแล้วค่ะในคลิปที่เขาพูดนะดูมาหลายวันแล้วว่าเขาตอนแรกว่าจะซื้อกับข้าวไปกินกับช่างคนนี้ ไปไปมามาเขามาต้องมากินกับแม่เขานั่นแหละค่ะคือ มายเลิฟเจเจจำไม่ได้คำพูดนั้นจำไม่ได้หมดนะคะลืมไปแล้ว <laughs> นะคะเพราะ มายเลิฟเจไม่ได้ใส่ใจนะคะก็คือคิดว่าเขาอาจจะทะเลาะกันมาเอ๊ะไม่ได้ทะเลาะกันแค่ทำคอนเทนต์นะคะ เราก็เอ๊ะแปลกใจอยู่เอ๊ะทำไมไปซื้อกับข้าวทำไมไม่มากินกับสามีหรือกินกับครอบครัวที่บ้านหรือว่ากินกับพ่อแม่แต่ทำไมหลุดปากว่าจะไปกินกับคนคนนี้น่ะ มายเลิฟเจก็ไม่เข้าใจในส่วนนั้นตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไม มีกับข้าวดีๆทำไมไม่แบ่งพ่อแม่หรือแบ่งคนในครอบครัวกินเรียกคนในครอบครัวกินทำไมเราจะหิ้วไปกินกับคนอื่นเนี่ย มายเลิฟเจเจก็เอะใจตอนนั้นแล้วล่ะแต่ก็ไม่ได้คิดมากก็เห็นมีประเด็นนี่แหละพูดเกี่ยวกับว่า ทะเลาะกันมีปัญหากันแยกกันอยู่แยกกันทำมาหากิน มายเลิฟเจเจก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเห็นในเหตุการณ์นั้นไงคะเขาอาจจะทำคอนเทนต์กันเนาะ แต่วันนี้ไปได้ยินของช่าง นะคะเอช่องของ ของน้องเขาเนาะคือ ของน้า น้าผู้หญิงนะที่ออกมาพูดเกี่ยวกับว่า มีการ ยุยงกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะ ให้สัญญาว่าจะเอาคนคนนี้ลงมาอยู่ด้วยประมาณนั้นแหละคือให้มาอยู่ต่างประเทศว่างั้นเถอะค่ะ ต่างประเทศนะคะ บางคนก็ ความความคิดของหลายๆคนเนาะมันก็คือคิดว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วจะมีความสุขจะสบายบอกเลยค่ะมันได้ไม่ได้เหมือนกันทุกคน คนที่เขามีวาสนาดีมาอยู่ต่างถิ่นแดนไกลได้สามีดีได้สามีรวย เขาอาจสุขสบายอันนี้ยอมรับเขาเลยเขาสุขสบายกันไม่ได้ลำบากแต่สำหรับคนที่มาแล้วครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่หวังนะคะมาได้สามีที่ไม่ได้ร่ำรวยหรือไม่ได้สามีที่ ไม่ใส่ใจนะคะหรือมาได้สามีแต่สามีเจ้าชู้มันจะคนละแบบกันเลยนะคะทุกคนเพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นคนไทยเหมือนกันทุกคนแหละค่ะคือไม่แตกต่างกันเลยนะคะทุกคนมีทั้งดีทั้งไม่ดีเหมือนกันนะคะมีทั้งเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้นะคะมีทั้งเอาใจใส่ภรรยาและละเลยภรรยามันมีทุกรูปแบบนั่นแหละค่ะเพราะทุกคนเป็นคนมีหัวจิตหัวใจมีความรู้สึกมีความคิด ไม่แตกต่างกันเลยค่ะอยู่ที่ว่าวาสนาของคนคนนั้น มาแล้วจะได้ดีประมาณไหนนะคะบางคนมานะคะ มาโดน นะคะ สามีหรือฝรั่งทางนี้เอาเปรียบมีเยอะแยะนะคะ ให้เห็นบางคนมาทำงานแต่ตัวเองไม่ได้ถือเงินเลย กลับเป็นฝ่ายสามีเป็นคนถือเงิน จะไปไหนมาไหนแต่ละทีต้องแบมือขอเงินนะคะ อันนี้มีเยอะให้เห็นนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่แล้วจะสุขสบายนะคะทุกคน อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ พูดเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ เห็นมาแล้วนะคะ เห็นมาแล้วรู้จักมาแล้วและได้มามาพบมาเจอแล้วเนี่ยนะคะ มายเลิฟ เจ เจ จึงยืนยันได้เลยว่าคนที่มาอยู่ต่างประเทศมันไม่ได้ดีหรือสบายทุกคนนะคะ มันอยู่ที่วาสนาของแต่ละคน ถ้าเขามาแล้วเขามีโอกาสได้สามีรวยหรือว่านะคะ มีโอกาสได้มาแล้วทำมาหากิน มีหน้าที่การงานที่ดีทำ มันก็คือโอกาสของเขานะคะ แต่ถ้ามาแล้วมาตกระกำลำบากเนี่ย นั่นก็คือวาสนาของเขาเหมือนกันนะคะ แต่ใครที่ให้นะคะ ยุยงให้ผัวเมียเขาเลิกกันนี่บาปหนานะคะ บาปมากๆเลยนะคะทุกคน มายเลิฟ เจ เจ เคยเล่าในช่อง มายเลิฟ เจ เจ ให้ฟังแล้วนะคะ มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยรู้จักคนไทยนี่แหละนะคะ ที่อยู่ที่นี่แหละนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ได้สามีแก่กว่านะคะ อายุอายุของสามีแก่กว่า มายเลิฟ นะคะ แต่ My สามีของเราดีกับเราทุกอย่างนะคะ วันที่เราและก็ครอบครัวคนไทยได้รู้จักกันนะคะ ไปมาหาสู่กันนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง แฟน มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละนะคะ ก็แกบ่นทำไมเพื่อนเธอดื่มเยอะจังนะคะ เพื่อนเธอดื่มเยอะจัง ดื่มแล้วไม่ดูแลลูกไง แฟนเลยไม่ชอบไง ก็ก็มาบ่นกับเรา เราก็เลยว่า เออ ตัด ตัด ถ้าเธอพูดอย่างนี้ ก็คือไม่ต้องการให้เขามาบ้านก็บอก จะได้บอกเขา เราก็พูดอย่างนี้เนาะ เขาบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น คือมาดื่มแล้วแต่ว่าไม่ดูแลใส่ใจลูกเนี่ย เขาไม่ชอบไง เราก็เลยตัดปัญหา ก็เลยบอกเพื่อนว่าเราเจอกันข้างนอกดีกว่า ก็ไม่ต้องมาที่บ้าน เราก็เลยพูดอย่างนี้นะคะ ทีนี้เขาก็เลยไม่ไม่ไม่พอใจเราเนาะ เขาก็เอาเราไปนินทาหมดแหละ แล้วเอาผัวของเราไปนินทาด้วย ก็ปล่อยเขาเอาไปนินทา เราก็ไม่ได้ใส่ใจ ขนาดคนที่ไม่รู้จักเราเห็นหน้าเราครั้งแรก ถามว่าเราชื่ออะไร พอรู้ชื่อเรา เขาก็บอก อ๋อ คนนี้เหรอ เออ เขาก็ว่าให้เราว่าผัวเราเป็นอย่างนั้น ผัวเราเป็นอย่างนี้ เราเป็นอย่างนั้น เราเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เขาก็เลยโทรมาหาเราก่อนที่จะได้ตัดขาดกันเลย เพราะว่าเขาเอาเราไปพูดเยอะ เราก็เลยไม่อยากใส่ใจ ก็เลยว่า งั้นเธออยู่ส่วนของเธอ เราอยู่ส่วนของเรา ในเมื่อเราไม่เคยว่าร้ายให้เขา แต่เขาไปว่าให้เราทางเสียหายเนี่ย เราก็เลยตัดกัน นะคะ แต่ก็เจอหน้า มายเลิฟเจ ก็ถามเหมือนเดิมเนี่ย เพราะคิดว่าคือคนไทยเหมือนกัน เราไม่ได้ใส่ใจว่าเขาจะพูดยังไงใช่ไหมคะ แต่ มายเลิฟเจ ก็ยังนะคะ เห็นว่าเขาเป็นคนไทย คือเพื่อนของเราอยู่ดีนะคะ เขาก็เลยโทรหาเรานะคะ เขาก็บอกเราว่าเลิกกับผัวเราเฮ้อะนะคะ เดี๋ยวจะหาผัวใหม่ให้ แก่ปานนั้นยังอยากจะได้ กลัวไม่ได้ผัวหรือไง เอาผัวแก่เขาว่าเราอย่างนี้เนาะ เราก็เลยบอกว่าโอ๊ย ไม่ต้องหาให้หรอกนะคะ ไอเราเนี่ยนะคะ แก่ ผัวแก่ ผัวแก่ก็คือคนที่เรารัก เราเลือกแล้วอะ ต่อให้เขาแก่ก็คือคนที่เรารัก เราก็พูดอย่างนี้เนาะ เราบอกเราหาไม่ได้แล้วแหละ ขอเอาแค่คนเดียวนี้แหละ เราก็พูดอย่างนี้เนาะ ไปไปมามา ไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำที่เขาพูดกับเราอย่างนั้นนะคะ เขากับสามีเป็นคนเลิกกันเอง ไม่ใช่เรากับสามีนะคะ นี่คือเรื่องจริง เพราะไปพยายามจะให้คนอื่นเขาเลิกกับสามีของเขา ต่อให้เขาทะเลาะกันยังไงมาปรึกษากับเรายังไงว่าทะเลาะกับผัวนะ มีปัญหากับผัวนะ ผัวเราเป็นอย่างง้น ผัวเราเป็นอย่างนี้ เขามาเล่าให้เราฟัง ฟังได้ค่ะ แต่อย่าไปยุยงให้เขาเลิกกัน บอกไปเลยค่ะ เธอโตแล้วนะคะ เธออยู่กับสามีเธอเป็นยังไง เธอต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าให้เราบอกเลยว่าเธอต้องทำยังไง ตัวเธอเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเธอจะอยู่กับสามีได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ตัวเราเป็นคนบอกนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไปยุยงให้เขาเลิกกันเนี่ย วิบากกรรมเกิดกับตัวเองแน่นอนนะคะ ทุกคน เนี่ยคือ มายเลิฟ เจ เจ ก็อยากจะพูดเรื่องนี้ว่า อย่ายุยงให้สามีภรรยาเขาเลิกกัน ต่อให้สามีภรรยาเขาจะตีกันต่อยกันมันก็เรื่องของครอบครัวของเขา ถ้าเขามาปรึกษาเขาย่อมรู้ว่าตัวของเขาทนสามีเขาได้ไหม ทนไม่ได้ก็ต้องไป ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นบอก ใช่ไหมคะ นั่นคือวิบากกรรมของเขา ถ้าเขายังจะทนอยู่กับผู้ชายที่ตบตีตัวเอง ที่ผู้ชายไม่รักตัวเองแล้วอ่ะ มันก็คือดวงของเขา วาสนาของเขา เขาต้องตัดสินใจเอง ไม่ใช่เราไปตัดสินใจแทนคนอื่น ไม่ใช่เราไปตัดสินใจแทนเขานะคะ ทุกคน อยากจะบอกทุกคนเป็นอุทาหรณ์นะคะ อันนี้เรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกับช่อง มายเลิฟ นี่แหละค่ะ เนาะ เพราะว่าเราเห็นมากับตาแล้วนะคะ ถึงเขาจะนะคะ มา มาพูดถึงไอ้นี้ต่อไป ก็คือถึงเขาจะบอกว่าเขาจะพาลงมานะคะ ไม่ใช่เอามาง่ายๆนะคะ ทุกคน ขนาดคนที่เขามีฐานะทำงานข้าราชการ จะเอาพี่สาวลงมาเที่ยวเนี่ยนะคะ เดินเรื่อง สามสี่ ครั้งเนี่ย ยังเอาลงมาไม่ได้เลยค่ะ ช่วงนี้น่ะ ไม่ใช่จะเอาใครมาได้ง่ายๆนะคะ ขนาดเขารวยเขามีนะคะ ฐานะมีทำงานข้าราชการเนี่ย เขายังไม่สามารถที่จะเอาญาติเขาลงมาเที่ยวได้เลยนะ เดินเรื่องมาไม่รู้กี่ครั้งเนี่ยยังไม่ได้เลยนะคะ ไปหลงเชื่อเขาจนต้อง นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวเนี่ย ฝากไปถึงด้วยแล้วกัน คุณคิดหรือ ว่าถ้าหากคุณเจอคนใหม่แล้วเนี่ย คุณจะได้ดีไปกว่าคนที่คุณ ทิ้งเขามา เพราะอนาคตมันไม่รู้ไงคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะได้คนดีที่ดีกว่าเขาน่ะ อันนั้นก็แล้วแต่คุณ แต่ถ้าสามีของเราไม่เคยตบตีเรา ไม่เคยไป นะคะ ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนอื่น ปรับตัวปรับปรุงตัวเอง ละเลิกในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมาก่อน ถ้าเลิกได้จริงนะ นะคะ ปรับตัวเป็นคนดีกันจริงอะ มันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทิ้งเขาได้ไหม หรือว่า ตัวเราต้องการจะทิ้งเขา ก็คืออยู่ที่ตัวเขานั่นแหละ แต่ต้องพึงคิดไว้เสมอว่า ถ้าเราออกจากเขาแล้ว ถ้าเผื่อวันข้างหน้าเราได้ไม่ดีเท่าคนเก่า ก็อย่าเสียใจ เพราะเราเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่ใช่คนอื่นที่ตัดสินใจ แต่ถ้ามาแล้วนะคะ มันลำบาก มันเป็นอะไรที่ตัวเองมาเจอ มาตกระกำลำบาก มาเจอวิบากกรรมของตัวเอง ก็อย่าโทษใคร ก็โทษที่ตัวเองนะ เพราะตัวเองตัดสินใจกันเองใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้แหละค่ะ เพราะเราไปได้ยินมาเนาะนะคะ ก็ คือ มันไม่มีใครนะคะ ที่จะลงมาแล้วประสบผลสำเร็จในชีวิตของตัวเองกันทุกคน บางคนมายังมาลำบากเลยนะคะ ทุกคน ยังมาลำบาก ลำบากต้อง กัดฟันดิ้นรนทำมาหากินที่ต่างประเทศเนี่ย มาเผลอๆลำบากกว่าที่เมืองไทยด้วยซ้ำไปนะคะ ที่นี่ไหนจะหนาวหิมะตกบางคนไม่มีรถขับนะคะ ก็ต้องเดินเท้าไปทำงาน หรือปั่นจักรยานไปทำงาน เพราะ เราไม่ได้มาแบบคนมีฐานะ ไม่ได้มาแบบคนร่ำรวยนะคะ มันก็ต้องดิ้นรนสู้กันไป อันนี้ก็ฝากนะคะ เป็นข้อคิดแล้วกัน นะคะ เราอย่าหลงเชื่อใครว่าเรามาแล้วต้องได้ดีเสมอไป บางทีคนที่เขาเห็นว่าดีดีดี พอมาจริงๆเขาจะดีอย่างที่คนคนนั้นเห็นหรือเปล่า บางคนฝรั่งมันก็ตบตีเมียเหมือนกันนะคะ ต่อยหน้าบูดหน้าบวมกันเห็นมาแล้วนะคะ ทุกคนช้ำทั้งตาตาเขียวเป็นไอ้ ตาหมีแพนด้าก็เห็นมาแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าฝรั่งมันจะดีเสมอไปนะคะ มันก็เหมือนคนไทยเรานะคะ มันอยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะนะคะ คลิปนี้พูดยาวมากก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะ มายเลิฟ เจ เจ ไปฟังมาเนาะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ประสบการณ์ที่เรามาเจอที่นี่นะคะเนาะอย่าง มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยครอบครัวไม่ได้รวยเลยนะคะ ทุกคนไม่งั้น มายเลิฟ เจ เจ ก็มีห้องที่มี Wi-Fi ไลฟ์สดทักทายทุกคนได้แล้วสิ เพราะ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ มันไม่ได้มีขนาดนั้นไงคะ มายเลิฟ เจ เจ มีห้อง Wi-Fi อยู่แค่ห้องเดียว แล้วห้องนั้นก็เป็นห้องที่สามีทำงานนะคะ พอเราจะไปไลฟ์สดสามีก็ทำงานเปิดเพลงดัง มันก็ไลฟ์สดไม่ได้เห็นไหมคะ มายเลิฟ เจ เจ มานั่งทำงานอีกห้องหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยที่ มายเลิฟ เจ เจ นั่งพูดเนี่ยมันเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งไม่มี Wi-Fi ไม่มีเครื่องทำความร้อนเห็นไหมคะ มายเลิฟ เจ เจ ต้องใส่เสื้อเยอะๆ เพราะมันหนาวค่ะ ห้องในนี้ เนี่ยเห็นไหมมันวาสนาของคนเราไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่วาสนานี่แหละค่ะ วาสนาเรามาแบบไหนนะคะ เราก็ได้ตามที่วาสนาเราส่งเสริมนั่นแหละค่ะ คลิปนี้เลยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ไม่ใช่ว่าคนเรามาแล้วจะโชคดีเสมอไป คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ฝากทุกคนแล้วกันนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าเนาะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลุงของป้านะคะ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนี่แหละค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้านะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ